ช่วงนี้ข่าวเกี่ยวกับ เอ ไอ เยอะมากเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่มักจะมาในแนวที่แบบน่ากังวลซะเยอะเลย วันนี้เราลองมาเปลี่ยนมุมมองกันดีกว่าครับ มาดูกันว่าจริง ๆ แล้วอนาคตการทำงานของเรา มันจะมีโอกาสอะไรใหม่ ๆ ที่น่าตื่นเต้นรออยู่บ้าง
คือพอพูดถึง เอ ไอ ปุ๊บคำถามแรกที่โผล่ขึ้นมาในหัวของหลาย ๆ คนเลยก็คือ เอ ไอ จะมาแย่งงานเราไหม ใช่ไหมครับ เป็นคำถามที่แบบโอ้โห อยู่ในใจคนทำงานทั่วโลกเลยจริง
คือต้องยอมรับนะครับว่าความกังวลเนี้ยมันก็มีเหตุผลของมันอยู่นะ เพราะว่าข่าวที่เราเห็นเห็นกันส่วนใหญ่ ก็จะบอกว่า เอ ไอ เนี่ยแหละตัวทำลายล้างตำแหน่งงานเดิมๆเลย ซึ่งเอ่อมันก็ไม่ได้เกินจริงไปซะทั้งหมดหรอกครับ ถ้าเราไปดูข้อมูลกันจริง ๆ นะครับ ก็จะเห็นเลยว่ามันมีอาชีพหลายกลุ่มเลยนะที่เสี่ยงมาก ๆ ที่จะถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติ อย่างเช่น งานบริการบางอย่าง งานขนส่ง หรือว่างานในคลังสินค้า คือพูดง่าย ๆ ก็คืองานที่มันมีลักษณะซ้ำๆเดิมๆนั่นแหละครับ
แต่ในอีกมุมหนึ่งของเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ มันมีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย เขาบอกว่าท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ย มันคือโอกาสในการสร้างอาชีพใหม่ๆ ที่รายได้สูงมากๆสำหรับมนุษย์ครับ และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะพาเราไปมองอีกมุมหนึ่งของเรื่องนี้กัน
คือถ้าย้อนดูประวัติศาสตร์นะ ทุกครั้งที่มีเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามา มันก็จะสร้างอาชีพใหม่ ๆ ขึ้นมาแทนที่ของเก่าที่หายไปเสมอเลย มันเป็นแบบนี้ตลอดครับ แล้วยุคของ เอ ไอ ก็เหมือนกันเลย ในขณะที่บางอาชีพอาจจะค่อยๆ หายไป แต่มันก็จะมีอาชีพใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยนึกภาพออกมาก่อนกำลังจะเกิดขึ้นมาเหมือนกัน เอาละมาเข้าเรื่องหลักของเรากันเลยดีกว่า มีรายงานชิ้นหนึ่งครับที่เขาไปวิเคราะห์ถึง ห้า อาชีพแห่งอนาคต ที่ตอนนี้นะยังไม่มีอยู่จริง แต่เขาคาดกันว่าจะเป็นที่ต้องการตัวแบบสุดๆ แล้วค่าตอบแทนนี่อาจจะสูงลิ่วไปเลย
และนี่ก็คือ ห้า อาชีพแห่งอนาคตที่เราจะมาเจาะลึกกันครับ มาดูกันหน่อยดีกว่าว่าโลกการทำงานยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงกันแน่ อาชีพที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็มีตั้งแต่สอน เอ ไอ ให้เข้าใจอารมณ์คน ไปจนถึงการเป็นสถาปนิกสร้างโลกที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในชีวิตจริงเลยนะครับ
มาเริ่มกันที่อาชีพแรกเลยนะครับ วิศวกรพัฒนา เอ ไอ ด้านอารมณ์ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเรามี เอ ไอ ที่เป็นเหมือนนักบำบัด หรือเป็นโค้ชส่วนตัวให้เราเลยเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ ก็คือความเข้าอกเข้าใจใช่ไหมล่ะ อาชีพนี้แหละครับ เลยเกิดขึ้นมาเพื่อสอนให้ เอ ไอ เนี่ยมันมีความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็เข้าใจอารมณ์ที่มันซับซ้อนของมนุษย์เราได้ แล้วมาดูตัวเลขรายได้กันครับ โอ้โห น่าทึ่งมาก เขาคาดกันว่ารายได้ต่อปีของตำแหน่งนี้นะครับ อาจจะสูงถึง สามแสน ดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยก็เกือบเกือบสิบ ล้านบาทเลยนะ นี่มันเป็นเครื่องพิสูจน์ชั้นดีเลยครับว่าในยุค เอ ไอ เนี่ย ทักษะด้านอารมณ์และความเข้าใจมนุษย์เนี่ยมันมีค่ามหาศาลขนาดไหน
อาชีพที่ สอง นะครับ นักออกแบบบุคลิกดิจิทัล ทุกวันนี้เราก็เริ่มเห็นพวก virtual influencer หรือ influencer เสมือนจริงกันเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมครับ คนที่ทำอาชีพนี้แหละครับ คือคนที่จะสร้างตัวตนทั้งหมดให้พวกเขาเลย ตั้งแต่เรื่องราวชีวิต บุคลิกนิสัย ไปจนถึงน้ำเสียงของตัวละครเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสหรือว่าสตรีมเมอร์ออนไลน์ก็ตาม ต่อมาเป็นตำแหน่งที่ผมว่าสำคัญมาก ๆ เลยนะ ผู้ตรวจสอบอัลกอริทึมเชิงจริยธรรม คือพอ เอ ไอ มันมีบทบาทในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ มากขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ยคำถามคือ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่า มันไม่มีอคติแฝงอยู่ อาชีพนี้แหละครับ ที่จะเข้ามาตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าระบบ เอ ไอ มันโปร่งใสแล้วก็ยุติธรรมจริง อาชีพที่ สี่ ชื่ออาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ ภัณฑารักษ์ความทรงจำสังเคราะห์ หน้าที่ของคนคนนี้คือออกแบบเพื่อน เอ ไอ ครับ โดยจะคอยเลือกแล้วก็จัดการความทรงจำหรือก็คือข้อมูลที่ เอ ไอ จะเอาไปใช้เรียนรู้ เพื่อให้มันสามารถคุยกับเราได้แบบลึกซึ้ง แล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆ คือมันต้องใช้ทักษะหลายอย่างผสมกันเลยนะ ทั้งเรื่องเทคโนโลยี การเล่าเรื่อง แล้วก็ความเข้าใจในจิตใจของคนเราด้วย
แล้วมาถึงอาชีพสุดท้ายครับ สถาปนิกโลก เอ ไอ ในชีวิตจริง คือถ้าใครเคยเล่นเกมจะนึกภาพการสร้างโลกในเกมออกใช่ไหมครับ อาชีพนี้แหละครับ คือการเอาคอนเซปต์นั้นมาใช้ในโลกจริงเลย เป็นการออกแบบพื้นที่ที่เราอยู่กันจริงๆนี่แหละครับ อย่างเช่น เมืองอัจฉริยะ หรือบ้านที่มันเรียนรู้พฤติกรรมของเรา แล้วก็ปรับตัวเข้ากับเราได้
ทีนี้พอเราเห็นภาพทั้ง ห้า อาชีพนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วทักษะอะไรล่ะ ที่มันจะกลายเป็นที่ต้องการมากที่สุดในอนาคต ภาพมันจะชัดขึ้นเลยครับว่า ในขณะที่ เอ ไอ มันเข้ามาช่วยทำงานซ้ำๆหรือประมวลผลข้อมูลเยอะๆเนี่ย ทักษะที่เป็นเอกลักษณ์ของมนุษย์เรานี่แหละ ที่จะมีค่าสูงขึ้นแบบไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นความเข้าอกเข้าใจ เรื่องของจริยธรรม การเล่าเรื่อง แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือ เอ ไอ เนี่ยมันไม่ได้เข้ามาเพื่อกำจัดมนุษย์ออกจากระบบนะ แต่มันเข้ามาเพื่อยกระดับความสำคัญของทักษะที่มีแค่มนุษย์เราเท่านั้นที่ทำได้ดีที่สุด
ก็เลยเป็นคำถามสุดท้ายที่น่ากลับไปคิดต่อกันนะครับว่า ในโลกที่กำลังจะมาถึงเนี่ยทักษะอะไรกันแน่ที่เราควรจะเริ่มสร้าง เริ่มพัฒนาตั้งแต่วันนี้ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่ว่านั้น